ตอนนี้เรามากันถึงน้องนายกรชิตนี่อีกคนหนึ่งน้องคนนี้เล่นซีรีส์วายนะ
ค่ะ
เดือนเกี้ยวเดือนใช่ไหม่
ใช
นี่ล่าสุดนี่ขึ้นปกนิตยสารที่ประเทศจีนนะฮะเขาบอกออกมาแป๊บเดียวนี่โซเอาเลยนะซื้อกันไม่ทันเลยอ่ะมาดูความฮอตของน้องเขากันครับ
อืม
นอกจากน้องแพทริกณัฐวรรณนะครับหนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมันนะครับที่หล่อล่ำเลยเป็นน้องเล็กของวง INTO1 บอยแบนด์ที่มาแรงของจีนแล้วอีกหนึ่งหนุ่มที่ผมพูดถึงนี่ก็คือน้องนายกรชิตนะฮะเจ้าของแฮชแท็กในหมู่แม่ๆอย่างแฮชแท็ก นายท่านกรชิตนะที่ล่าสุดนะครับก็โชว์ความฮอตเป็นที่ประจักษ์ปรากฏตัวขึ้นปกนิตยสารไลฟ์สไตล์ของจีน การไปถ่ายแบบปกในครั้งนี้นะฮะแบบถ่ายเดี่ยวครั้งแรกของเขาเนี่ยเป็นฉบับต้อนรับหน้าหนาวหรือเดือนพฤศจิกายนนะฮะหลังจากที่หนังสือวางแผงแป๊บเดียวนะโซเอา แบบที่เหล่าแม่ๆหลายคนนี่ยังไม่ทันจะควักเงินเลยนะคุณนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังดีทำไมรู้ไหมฮะ
ค่ะ
มันมีโซเชียลไงก็เลยมีการแชร์เซ็ตแฟชั่นนี้ให้ชมกันนะฮะ
อืม
สำหรับวง INTO1 เนี่ยนะครับเป็นบอยแบนด์หลากสัญชาติที่มารวมตัวกันของ 11 ผู้ชนะจากเวที Produce Camp หรือว่าชูอัง 2021 Reality เฟ้นหาบอยแบนด์ที่แข่งขันกันในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับและคาดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเซ็นสัญญาโปรโมทเนี่ยร่วมกันเนี่ยประมาณ 2 ปีคุณ พอเห็นคนไทยโกอินเตอร์นี่ผมดีใจนะ
เนาะรู้สึกขนลุกด้วยนะคะแล้วก็บรรดาแม่ๆเขาก็คอย
ใช่
support น้องๆอยู่ตลอดเลยนะคะคอยทำป้ายบิลบอร์ดให้ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือวันเดบิวต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ
คือแม่แม่นี่คืออายุนี่คือคราวแม่ของน้องเขาเนี่ยเราเรียกแม่แม่
ไม่คือบางคนนะโตกว่านิดหน่อยเขาก็เรียกเป็นแบบแม่แม่ทิพย์อย่างนี้พี่ปอเขาเป็นศัพท์แบบวัยรุ่นสมัยนี
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อผม้นึกว่าครูบอกแม่แม่ผมก็คิดถึงแบบแม่แม่
อันนั้นแม่นั้นนะก็มีเหมือนกันแต่ว่าแม่อย่างรุ่นน้องเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะก็เป็นกลุ่มบรรดาแฟนคลับนั่นเอง
ครับครับ